อยู่สามครั้งว่า พระพุทธองค์เนี่ยได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วแล้วก็ ทรงประสงค์ที่จะโปรดปัญจวัคคีย์ทรงประสงค์ที่จะแสดงธรรมให้ฟัง ปัญจวัคคีย์ก็ค้านพระพุทธองค์ทั้งสามครั้งแล้วก็ใช้คำว่า อาวุโสโคตมะ พระพุทธองค์ก็ถามปัญจวัคคีย์ว่าพระพุทธองค์เคยยืนยันกับ พวกเธอหรือเปล่าว่า ตัวพระองค์ได้บรรลุบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธญาณ พอพระพุทธองค์ตรัสเสร็จดังนี้ปัญจวัคคีย์ก็เปลี่ยนจากคำว่า อาวุโส โคตมะ เป็นพันเตทันทีเลย นะครับก็คือเปลี่ยนจากคำว่าอาวุโสที่แสดงความ ตีตนเสมอก็กลายเป็นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแล้วก็ ตอบพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญพระองค์ไม่เคยตรัสอย่างนั้นเลย